ครับผมวันนี้นะครับช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับมีรถ ISUZU TFR แปะยิ้มนะครับปี 40 มาแนะนำกันนะครับผม เดี๋ยวดูป้ายทะเบียนนะครับบช5746นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทรงรถโดยรวมรอบคันก่อนนะครับผมคันนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับทรงสวยๆหล่อๆเลยนะครับมาในล้อแม็กเวลนะครับผมล้อแม็กเวลนะครับกำลังสวยเลยนะครับยางดี4เส้นนะครับผมทรงใช้ได้นะครับผม โดยรวมนะครับเดี๋ยวดูทรงรอบคันกันก่อนครับเดี๋ยวจะให้ดูภายในและห้องเครื่องนะครับผมกระบะนะครับแม็กไลเนอร์นะครับมีให้นะครับผม กระบะแม็กไลเนอร์นะครับผม โอเค ทรงดีนะครับผมสีสัน 80-90% นะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับสวยๆบางๆนะครับผม เดี๋ยวเราดูล้อแม็กกันนิดนึงนะครับใกล้ๆนะครับผม ล้อแม็กนะครับสภาพยังสวยนะครับผมยางดี4เส้นเลยนะครับคันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องและคัสซีกันนิดนึงนะครับผม โอเคครับ เราดูคัสซีแล้วไปห้องเครื่องนะครับผม คัสซีนะครับผม คัสซีสวยนะครับ คมชัดนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูเฟืองท้ายกันนิดนึงนะครับผม เฟืองท้ายนะครับยางดี4เส้นนะครับผม เฟืองท้ายนะครับผมแห้งๆนะครับผม ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องและสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม สีสวยเลยนะครับคันนี้ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับมีจอนะครับ จอหน้ารถด้วยนะครับมีกล้องนะครับกล้องหน้านะครับผม โอเคครับ เครื่องเสียงใช้ได้นะครับแต่วันนี้ลืมเอาแฟลชไดรฟ์มานะครับผม ใช้ได้อยู่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับผม สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม ห้องเครื่องนะครับสวยๆใสๆเลยนะครับผม เสียงเครื่องยนต์เดินเรียบดีนะครับผม เดี๋ยวดูตามซอกตามมุมนะครับ ตามซอกตามมุมสะอาดเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับผมพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ โอเคครับ ไปทดลองขับให้ดูนะครับผลเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผมทดสอบนะครับ ISUZU TFR แปะยิ้มปี 40 นะครับผม เดี๋ยวลองมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ขับมาด้วยความเร็วประมาณ 80 นะครับขับมา 4-5 กิโลแล้วนะครับผม ลองอัตราเร่งนะครับอัตราเร่งดีนะครับ เฟืองท้ายนะครับไม่ห่อนะครับเฟืองเกียร์ไม่มีหลุดนะครับรถขับดีนะครับช่วงล่างดีนะครับผม โอเคครับระบบหน้าปัดอะไรนะครับใช้ได้ทุกจุดนะครับผม เดี๋ยวเราดูศูนย์กันนิดนึงนะครับผม ศูนย์นะครับตอนนี้ปล่อยมือนะครับผมศูนย์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ดูภายในตัวรถนะครับ วิสัยทัศน์ก็ดีนะครับคอนโซลอะไรก็สวยงามนะครับผมแอร์เย็นนะครับผม แอร์เย็นเลยใช้ได้นะครับเดี๋ยวข้างหน้าเราลองช่วงล่างกันนิดนึงนะครับลองช่วงล่างกับเบรกกันนิดนึงนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นทางต่อถนนครับสูงๆต่ำๆนะครับ ยางมะตอยกับ คอนกรีตนะครับเป็นถนนต่อกันนะครับผม เดี๋ยวลองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเร่งความเร็วนิดนึงนะครับ ขับมาสักประมาณ100 110อะไรนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเราขับ ช่วงคอนกรีตหรือว่ารอยต่อจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับตอนนี้เริ่มเข้ารอยต่อนะครับ ของถนนที่เป็นยางมะตอยกับถนนคอนกรีตนะครับผม โอเคครับ ช่วงล่าง โอเคนะครับผมไม่ย้วยนะครับไม่ย้วยไม่เซนะครับหนึบๆแน่นๆนะครับผม โอเคใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเราลองเบรกกันนิดนึงนะครับผม โอเค เบรกอยู่ดีนะครับเบรกมานะครับเบรกเยอะอยู่นะครับผม ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวถึงที่หมายนะครับสรุปให้ฟังโดยรวมอีกทีครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับรถ ISUZU TFR แปะยิ้มปี 40 คันนี้นะครับ รถขับดีนะครับผมช่วงล่างดีนะครับผมเฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับเฟืองเกียร์ไม่มีหลุดนะครับอัตราเร่งดีนะครับเบรกอยู่ใช้ได้เลยนะครับผมทรงก็หล่อๆนะครับหากพี่ๆหาเอาไว้ใช้งานนะครับสีสัน 70-80% เลยนะครับผม ใช้ได้นะครับ ID Line นะครับ 085-379-2785 นะครับเบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ หากพี่ๆอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม มองมุมไหนก็หล่อนะครับทรงนี้นะครับ TFR นะครับจะแต่งยุคสมัยไหนนะครับก็แต่งขึ้นนะครับผม รถก็หลายปีนะครับแต่ทรงยังดูดีอยู่นะครับผมแต่งขึ้นนะครับขอเปิดราคานะครับ ISUZU TFR แปะยิ้มปี 40 คันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ราคา 135,000 บาทนะครับ 135,000 บาทนะครับหากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือ2สุโขทัยนะครับให้พี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือ2สุโขทัยครับวันนี้สวัสดีครับ